อันนี้ก็จะเป็นพัสดุต่อไปกันเลยนะคะ ก็อันเมื่อกี้ก็คือแบบแอบผิดหวังเนาะ ก็คือผิดหวังที่แบบ เออ มันคลุมกล้องแล้วมันเหมือนของ iPhone ปลอมมาเวลาใส่ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูตัวนี้กันว่า อันนี้เนี่ยจะผิดหวังหรือว่าจะสมหวัง เขาต้องเรียกว่าผิดหวังหรือว่าโอเคนะ โอ้ยคลุมกล้องเหมือนกันเลย ไม่ชอบให้มันคลุมกล้องอ่ะ ตอนนี้เนื้อสัมผัสมันแปลกแปลกมากอะทุกคน มันมีแบบให้ลอกพลาสติกไหม เนื้อสัมผัสมันแปลกมากทุกคน เออเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเหมือน มันคือโมเดลเดียวกันแค่มาสกรีนคนละลายอะซึ่ง โอ้ยเราไม่ชอบกล้องเลยอะมีใช้แบบเดิมดีกว่า คือแบบเดิมอะมันจะไม่คุมกล้องทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย เออ ก็อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวใส่มันทั้งนี้เลยละกัน เพราะว่าเกิด stop คลิปแล้วนะ ก็เดี๋ยวใส่เคสกันแป๊บนึงมาก็จะมาส่องกระจกให้ดูกันนะคะ นี่ มันมืดอ่ะ เดี๋ยวนะ เออ อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะในคลิปมันจะเป็นแนวนอนทุกคนก็ลองแบบ เออเอียงคอดูแล้วกันนะคะ ถ้าแบบอยากดู คือรู้สึกว่าสวยนะ สวยมาก แต่ว่า ตรงเนี้ยไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเหมือนกันเลยก็แชร์กับสตาร์นะคะ บ๊ายบาย